สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Broker b o n e Channel นะครับผมมาวันนี้เราอยู่ในเกม Avatar Star นะครับผมเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งโค o s e d Open Beta นะครับผมผมเลยเอามาลองเล่นดูน่าจะน่าดุกนะดูมาเริ่มเล่นกันเลยคุณเพิ่มครับกดยังครับมาดพร้อมกันครับ หนึ่งสองตมกดกดเข้าแล้วนะครับคุณเข้าอย่างครับผมเข้าแล้วครับผมชิงทงครับครับคุณไม่ได้ไม่เป็นไรครับพวกเราเล่นคนละข้างเนี่ยแหละสนุกและอ๋อข้างนี้ผมเล่นไปแล้วครับ มันเหลือคนนะคนมันออกมานครับมันเลยให้ผมเข้ามาน่าจะใช่นะครับเพราะว่ามันเหลือไม่รู้สิครับเดี๋ยวรอเวล้าพวกเราค่อยมาไอ้ยนีเย่เออใช่ครับตอนนี้ผมเจอมันแล้วสังหารแล้วด้วย สไปเดอร์แมนนะพี่สไปเดอร์แมนอย่ารีบสิครับผมมีก็แมคคอรสมอนนะครับผมผมสามารถแปลงร่างได้นะครับผมอ่ะอ่ะตายแล้วครับก็ผมซื้อไอ้นี่มานะครับผมเอาที่แปลงร่างของคอสมอสเข้ามาผมเริ่มไปนานแล้วครับใช่ครับผมตอนเย็นนะ เหรอครับผมยื้อคนคนระับเดี๋ยวผมขอเพิ่มเรื่องก่อนไอ้นี่อย่าพังนะอย่าพังเออตายโอ้โหไอ้กุมารทองเดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันก็ใช่เนะียมันเป็นกุมารทองมาฆ่าผมเนี่ยเดี๋ยวพันเจอผมครับเฮ้ยหัวเหลือง ไปไหนผมสังหอนสองครับอย่ามาแยมนะเจ๊ผมผ่านภารกิจครับผ่านภารกิจชื่ออย่ามาแยมครับคิวนะครับผมยังชักธงอะไรถักว่าวเดี่ยทุยไม่ใช่ ใช่ครับมับนไม่ใช่นะครับมองตรงอุ้ยตรงอุ้ยทงดอกสุดท้ายครับทงดอกสุดท้ายครับผมเป็นนักีแคสเกมที่ไม่ค่อยเก่งครับผมเพิ่งเริ่มทำเองครับผมเพิ่งเริ่มทำเจ้าอะไรกันมากครับผมโอาหผมสีแดงแล้วอ๋อผมชักทมง โอ้โหไอ้เกียนโดนปืนในนี่ยิงครับปืนกีตาร์ครับมันโหดมากครับเท่าที่ผมได้ไปสำรวจมามันโหดมากครัผมขอชักธงแป๊บอุย้ยเอาเย้นะพอเอาเดีนะชักธงเรียบร้อยนะครับผม,ผมอย่าวธงกูคืนธงกู มันดูดทงผมไปแล้วว่าโอ้โห,โโหกู้บานทองอีกแล้วเหรอไอกูบานทองมึงตายกูไอ้นี่ก็อะไรอะไรนักหนาผมลืมใส่สกิลมาเนี่ยสิครับมันโหนหลายมากซื้อสก,กิลมาแล้วลืมใส่กามเบยโอ้โหมันชักงทงเสร็จแล้วอะ่ะโอ้ต้องมาชักทงลง โอดใช่ไหมล่ะครับโหดไอ้กุมารทองจะเอาแง่นกูเนี่ยไม่ยุ่งกับมึงไงกุมารกุมารเซียวกุมารซัมเดอร์ครับผมล้างแค้นไม่ได้ผมโดนปืนกีตา้าอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยนะ ตนโดนยิงนะครัมันจะให้ทำยังไงได้โอ้ยไอ้ไอเมสาวไอ้เมสาวไอ้เมสาวอย่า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 มาแย้มไอ้ไอ้ไอ้ไอโอ้ยไอ้นกพิราบตายแล้วอะไรแหวตายเรื่อยเลยเนี่ยโหตายหมดเลยเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วนะ ผมขึ้นแล้วผมลงไม่ได้นะผมไม่มีบันไดครับใช่อ่ะผมไม่มีบันไดผมโดนลงมาไม่ไหวครับมันจะตายเนีสิครับทุยโอ้ตอนนี้ผมโดนกุมารทองส้มยิงครับไอ้กุมารไอ้พวกกุมารทองใช่เนี่มันใช่กุมารมนจะเป็นอะไรครับทุยเอาเอนี้ ผมไม่ให้ชักทงลงได้ง่ายหรอกครับไปชักธงขึ้นสิครับโอ้โหพวกมันฉลาดกันมั้งไหมเนี่ยตอนนี้เวลาหกโมงแล้วนะครับเอ้หนึ่งทุ่มบูดผิด ใช่ครพวกเราจะไม่นอนะเอาล่นนะผมนอนทีไอวินนะครับวินแล้ววินแล้วครับผมวินวินไปดูที่แอคแท็กออนไทที่ผมเล่นเนี่ครับคนไทยไม่ได้วินได้คนญี่ปุ่นวินได้แล้วครับใช่ครับผมไปแคสมาครับผมใช่ครับ อโอ้ยโอ้ภารกิจสาเเลจไปภารกิจเดียวโอ้ไม่ใช่จากวาวเนี่ยรับรับภารกิจแป๊บนึง โอ้โหนี่ผมมูตาใช้ปืนไม่ยังไม่ตู้มันไม่ได้เลยผมไม่ชอบชักธงครับมันมาผมไม่มมค่อยเก่งผมใส่แล้วก่วนเดี๋ยวครั้างแกไม่ลืมละโอ้โหกำแล้วลสิเนื้อยเลยสินะ ซื้อสำเร็จนะโอ้ปืนต้องมีเลเวลห้าก่อนคุณจะอัพเกรดได้นะครับผมกดอัพเลยฝังอันยัมมานีเสร็จเรียบร้อยฮะผมไปเล่นต่อนเฮ้ยผม มามามาผมรอแล้วมามามา,มาเข้ามาครับนี่ก็แคสไปประมาณแปดนาทีแล้วนะเนี่ยมากดเลยครับมาผมอยู่ที่นะครับรอแป๊บมาใหม่ครับ,ค,รบคุณเล่นอย่งครับมาเตรียมกดครับเตรียมกด เตรียมกลดิครับมาครับสูมแน่นอนนะมาเลยมาหนึ่งสองสามกดผมเริ่มแล้วผมเริ่มแล้วอ้าวงั้นก็เริ่มด้วยกันเลยครับอ่าชัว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 ผม,ผมยืนป้อมครับเออเยี่ยมครับอยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ค้างเรียกนะคุณลองส่งข้อความนี้ ผมอยู่ที่สองครับเอ้ยผมอยู่ที่สามับโหไอโปไอโปมันเย็นเนาะคนโป้ค่ะเนี่ยบนเนี่ยไอซัดเดินระเบิดไปยืดป้อมยืดยืดไม่มีคโคแล้วครับผมยิงแม,ม่งทั้งหมดแล้วมไม่รอมึงแล้ว นั่นแหละสังหารล้วไอครับต่อต่อต่อตมาที่ลืมกดครับลืมหนึโทโทนโดนโอ้ยโอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วผมผมผมเนี่ยจะตายอู้หไ,ไม ners. ่นะไม่นะไม่นะโดนคิวอีกแล้วโอ้โหปตายได้ตายดีจริงๆครับ บองตรงเลยวันนี้ชอบแต่ได้แต่ดีเฮ้ยเอาลูปสปอตสองลูกไปกินโอ้โหว่าทีมเราแพ้แน่ๆนครับทีมเราไม่เคยยืดเลยครับ แน่นแน่ไน,นเปอร์อยู่ข้างบนนู้นนะครับคุณมองไม่เห็นสต่ไนเปอร์มันเป็นไอ้นี่ครับมองเงี้ยอุ้ยอุ้ยคุณแตงเกีียวมากมันเดินมาหาผมผมยิงแม่งเงแหละเนียนชัด ว่าผมเดาคุณเราเอามากกว่าน,นะครับแหละอุ้ยอะไรนะกหนาเนี้ยโดนโดนโดนมั่งเลยครับโดนคุณคุณโฮมโฮมโฮมมึงอะไม่ดีคือไม่จริงใช่ครับคำหยาบนี้คือ เ้ยพลังของเพิ่มเติมในความร้องเหยีดโยตายใช่อรับโดนตุ๋ยโนะแพ้จบแล้วครับเอ้ชิชแพ้เบยโอ้เด oh, ี๋ยวผมสกิลต่อไปมันจะได้อีกเวลอะไรครับโลห5ไม่เหรอ ผมเวลสี่แล้วครับตอนเนี้ยบอกแล้วเวลสี่ได้สูงรสก,กิลครับผมจะไปซื้อปืนได้กี่เวลไหนวะเนี่ยอยากรู้หุย Oh, baby. Baby, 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 baby. ผมจะเพิ่มความแข็งแรงดีกว่านะครับ มันจานอะไรนี่โมโมอะไรแถวนี้ครับผมลำคาญจุงเมยนะมองทองทุยมันยังไม่เลิกใช่ไหมยังไม่เลิกยะเด็ดโดนเด็เดโดนนะล็อกแล้วล็อกไวเลอร์รอครับผมฝั่งอัญมณีไปได้สองอันแล้วครับตรงตรง โอ้โหพลังจมดีตอนนี้ผมเพิ่มเยอะแล้วครับผมรีเซ็ตสกิลดีกว่าเสียแค่สองร้อยเอผมเอาเวลแรกกับไม่ตรงก็ผมไม่รักอะครับผมจะเป็นมากลับมาเดี๋ยวเริ่มกันอีกครั้งหนึ่งครับรอ,อแล้วรอแล้วรออ้าวพอแล้วมา โอ้หตัวผมนี่เท่นะโอ้โหเป็นมาริโอ้ราลเลอร์นะโอ้ oh, โหชักธงอีกแล้วละ่ะไม่ชอบเลยคนระับผมไม่ชอบชักธงนะครับมันทนลนะลึ่งครับหุยไม่เกี่ยวเลยโอ้โหเไ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ชอบมนะือผมไม่อยากชักธงนะผม<ห>มันช้าไม่ใช่อนะไรหรอกแต่ยิงแนคะ่ร้อยตัวก็จบแล้ว เร็วจะตายสก,กิลโอ้โหสก,กิลห้ากระทืบโหดไปกระทืบแบบข้างเราก็กระโดดได้อะเออข้างเราปิวเลยอะ่ะเฮ้ยอันนี้ผมกำลังเล่นอยู่นะครัเผมคอนอยู่ไหนไม่รู้ว่าแต่ผมเล่นแล้วอะครับผม มเล่นเล่นอย่างเมามันเลยเฮ้ยไม่เมาแต่มันเมาไม่ไใช่โดนแล้วมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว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 นั่นแหละตายไอ้นี่ก็ไอ้นี่ตัวไอ้นี่ก็ไอ้นี่นีตัวไอ้นี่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 ตัวอู้ตายโอ้โหวันพีชหนึ่งหนึ่งวันที่หนึ่งหนึ่งมันยิงผมอะครับ อืมโอ้โหหลังหลังโอ้โหนาซึกะโอ้โหเพื่อนผมหายไปกิ๊กเลยผมจะคิวใครยากจริงๆบอกโต มันคิวจุงเบยมันคิวอยากจุงเบยแะบ่องตรงอันนี้ผมไม่คิวเลยครับมันโดนแย่งคิวครับโอ้โหได้ได้ช่วยครับตอนเนี้ อุยอยอุยอจะตายจะตายเฮ้ยอย่ามาสิอย่ามาหยามกันเลยนะเดี๋ยวชักคงขึ้นครับรอแป๊บนึงน้ำมันรีบอนบู้อีกแล้ว อร่อยจุงเบยนะบ้องตรงบ้องตรงหวามันอร่อยได้เลิศถ้าเธอคิดกินหนึ่งชาวมันคงอร่อยมากๆเลยใช่ไหมเธออย่ามาหยามนะแจ๊ผมอู้ตายโหดูโอ้โอมารีโอยิงผมมาะมาเลอร์ด้วยอ่ะ มาริโอมันโหดจุงเบย์ครับกลวงจุงกยากรู้วะกลวงยากรู้มีปัญหาไหมครับโอ้โหเจอเจอฮารูฮิโอ้ชิบหายไอเยจโจเจอฮารูฮิฮารูฮิฮิครับรู้จักปะครับรายการรายการหนึ่งครับฮารูฮิ ไม่ใช่ครับมันคือฮาลูฮาลูยีครับไม่ใช่ฮาลูฮีอย่างเดียวอโอ้โหโดนมาดีโออีกแล้วอะไรนักหนากับมานิโอวะเนี่ยอืมกูกระโดดหัวแบบมันบองตรงแล้วมันเกาบองตรงช่ครับ แล้วมึงจะยูดได้ยังครับไอไอนินจาไอ้นินจาเคียนนั่นแหละสังหารนะ้องตรงก่อนจะโดนคิวผมสังหารมันแล้วครับหูชักทงขึ้นเงินโอ้ยผมยืดทงกลาบก่อนตอนนี้ทงกำลังเงิบทงกำลังเชียวเฟียวอยู่ ฮ่วยก็ดีชักธงสำเร็จอุ้ยตายอารีลามานเคเพิ่มเปิ่มเปิ่มทำไหมเนี่ยตอนเริ่มยังไงอะเอาคลิปมาให้หน่อยดิขอคลิปหน่อยดิมาครับต่อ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 ครับอู๋ต่อต่อยเนียครับ ตอนนี้มันจะตายแล้วครับโอ้โหโอ้โหข้างๆตายเบยโอ้ยเดี๋ยวผมจะอัาจแค่สามสิบนาทีครับผมครึ่งชั่วโมงก็พอได้แล้วเยอะไปวันนี้ผมไม่ไหวจริงๆครับผมจะมาเป็นมัดพารครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไครับจบเกมนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว see you next t o day เจอปืนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับบายบาย